หลายๆคนครับต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ต้องการที่สำเร็จเร็ว หรือต้องการที่จะ self talk หรืออะไรบางอย่างถูกไหมแล้วคุณลองสังเกตครับว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณทำนั้นจริงๆ อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้ เช่น สมมติคุณพูดว่าคุณไม่อยากอ้วน จิตใต้สำนึกของคุณจะได้ยินคำว่าอ้วนครับ แล้วเขาจะไปหาเหตุผลทำให้คุณทำยังไงให้คุณอ้วนมากขึ้น นึกภาพปะ เพราะฉะนั้นครับคุณต้องเปลี่ยนเป็นคำที่เป็นตรงข้าม เช่นคุณอยากสำเร็จถูกไหมอ่ะคุณไม่อยากประสบความล้มเหลว คุณไม่อยากได้ไอ้คำว่าไม่ครับ สมองไม่ได้ยิน ไม่เชื่อหมอซันท้าพิสูจน์ครับ วันนี้ครับคุณลองไม่ต้องคิดถึงช้างสีชมพู ในหัวคุณช้างสีอะไรครับ สีชมพูถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นครับเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ครับ เพราะสมองหรือจิตใต้สำนึกมันได้ยินแบบนั้น แต่ให้เราพูดหรือ ในสิ่งที่เราอยากได้ โอเคไหมฉันอยากหุ่นดี ฉันอยากประสบความสำเร็จ ฉันต้องการเป็นคนที่สำเร็จ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่คุณต้องทำครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อย ระวังคำพูดคุณให้ดีนะครับ ไม่เอาคำว่าไม่ ให้เอาสิ่งที่คุณอยากเป็น